รถไฟลาวจีนจอดเพิ่มอีก สอง สถานี สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวดีมาอัปเดตเกี่ยวกับตารางเดินรถไฟลาวจีนมาฝากทุกๆท่านนะครับ ถือเป็นข่าวดีของการเดินทางเชื่อมกันระหว่างสปป.ลาวและจีน คือตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป บริษัทรถไฟลาวจีนได้ประกาศว่า ขบวนรถไฟระหว่างลาวและจีน ขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หมายเลข ดี แปดสิบเจ็ด และ ดี แปดสิบแปด จะมีการจอดเพิ่มอีก สอง สถานี ได้แก่ สถานีเมืองไซของสปป.ลาว และสถานี Yuxi ของจีน ซึ่งการจอดเพิ่มอีก สอง สถานีนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารในการเดินทางไปทำงาน การติดต่อธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการไปเรียน เพราะว่าที่เมือง Yuxi ของจีนเนี่ย เหมือนจะมีมหาวิทยาลัยอยู่นะครับ เลยไม่แน่ใจว่าทางชาวลาวมีการไปเรียนที่นี่มากน้อยแค่ไหน ถ้ายังไงลองคอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ นอกจากนี้ก็ได้มีการปรับเวลาบางสถานีนะครับ ถ้ายังไงก็สามารถดูตารางรถไฟอัปเดตจากตารางนี้ได้เลยนะครับ หรือสามารถเช็คตารางเวลาได้กับแอปพลิเคชัน แอล ซี อาร์ Ticket ของบริษัทรถไฟลาวจีนก็ได้เช่นกันนะครับ ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวสปป.ลาวและจีนด้วยนะครับ ที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ